ນ້ອງໝາເຮົາກັດນີ້ ມາຄຳຫຼາກັບໂຊເພຍ. ຈັ່ງໃດຄຳຫຼາ ເຈົ້າເອົາບໍ່ທັນບໍ່ ມັນຢູ່ໄກ. ອ້າວ ຕອນນີ້ພານໃຫຍ່ຂໍກຳລັງເສີມ ເຮົາຂຶ້ນມາ ແຕ່ບໍ່ຍິງໄກບໍ່? ໂອ້
ສົມສາມປາສາ ມີສຸກທັງປວງ.
ພານຮຽງວ່າກະຮອກເຂົ້າຮັງນະ ເບິ່ງ ເຮົາໄປເບິ່ງກ່ອນ ພານຮຽງ.
ງານເພິ່ນບໍ່ມາເນາະ
ລາຍ
ເອົາໄປຄົວນະ
ລາຍເອີຍ ໂອ້ ບັກລາຍກັບມືໄອເລີຍ ບາງຢ່າງນີ້ ມັນໄລ່ໝູ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນເທິງມາການນີ້ ແລ້ວກໍອີໂຊເພຍ ເອົ້າ ບໍ່ທັນກະຜູ້ແຫຼະ ເຮົາຊິໄປຫາທີມງານເຮົາ ເພາະວ່າຊິຄົວແລ່ນເລາະເມືອຜູ້ແຫຼະ ຈົນຄ່ຳ ຄ່ຳແລ້ວກະເຮົາຊິກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ໂອ້ຍ ພານທອງ ພາບູຫຼາຍເດ້ ໄປບ່ອນແປນໆໃນໃດ ທີມງານເຮົາເຫັນວ່າສາຍບູກໍຊິໃຫ້ບູເລີຍ ບໍ່ໄດ້ອີໃດ ແມງກາກ ມາຄຳຫຼາບໍ່ໄລ່ ແໝ ຄົງຂ້ອຍວ່າຄືສຽງໝາເຫົ່າ ຫັນມັນບໍ່ປະເຫົ່າຕໍ່. ອູດບໍ່? ປາໂທ້ ຂ້ອຍເຫັນແວບໆໆໆ.
ຄຳຫຼາກັບອີໂຊເພຍນະ ໄລ່
ໂອ້ ພຸ້ນ ນ້ອງໝາເຮົາກັດນີ້ ມາຄຳຫຼາກັບໂຊເພຍ. ອູດບໍ່? ເຫັນບໍ່?
ໂອ້ ຈະໄດ້ກວນມັນສອດນີ້
ສອດໃສ?
ນີ້ ອອກເທິງແລ້ວ ວາງໄດ້ບໍ່? ນີ້ວາງນີ້ມັນສອດ
ສອດບໍ່ທາງນີ້? ເບິ່ງ ຂໍເບິ່ງແດ່.
ບໍ່ເຫັນ.
ໂອ້ຍ ຊິໄດ້ບໍ່ເດ ແລ່ນນີ້ໜ້າໂຕໃຫຍ່ເດ້.
ກ້ນລວງແນ່ນີ້ບໍ່ຍັງ.
ເກັບໄມ້ມາໂລດ. ຊິບໍ່ອອກໄດ້ທ່ານ.
ມີແຕ່ໄມ້
ໂອ້ ທີມງານເຮົາກໍວຸ່ນໆຢູ່ ລອງອູດເບິ່ງ. ແຕ່ທີ່ແນ່ໆນີ້ ຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ນີ້ແມ່ນເຮືອນມັນເລີຍແຫຼະ.
ບໍ່ເປັນດອກ ເອົາເຮືອນມັນ ເບິ່ງເອົາ
ລອງອູດເບິ່ງ ມັນຄາໄດ້. ເອົາ
ເອົາໄມ້ໃຫຍ່ເຂົ້າກ່ອນ ໃຫ້ມັນຫ້ອງໄວ້ ຫ້ອງພືດມັນ.
ປ້ອນໄດ້ ປ້ອນໄດ້. ເອົາ ເອົາ ເອົາ
เอาขึ้นไปหลายๆก่อนนายพราน
ใช่เลย เอาหลายๆโหลด
ใส่อีกใส่อีกมาเอามา
เอา
เอาขึ้นมา
เอาพันไงเอานี่
ผมพักไงเนี่ย มิจะเอาอันพวก ไม้เข้าไปลายเลย
เอา
อุดเอาไฟอุดเลย
หักช่วยๆกัน
เลี้ยไม่เลี้ยง
เอา
โลซุกข้านี่แท้
หักช่วยๆกันหักช่วยๆกัน ความสามัคคีเป็นบ่อนเกิดแห่งความสำเร็จ
นั่นบ่
โอ้เมียให้มาได้เกิบตัวนี้ เกิบเมียให้
พันมองพันมองเกิบ
นั่งกระติกคณะปาดเอาหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้กำลังจูดชนวน กล้องบึงมันจะแรดทำไดตัวใหญ่ทำได
นาพ้น มันอยากย่างให้จังหน่อยครับติดไผ่
เชื่อเพิ่งเฮาบ่ไว้ไฟบ่
โอ้บักคำลานี่ก็ได้
เออฮะฮะ
สิคุบให้มันทันกับพ่อหมอนี่โอ้ยก่อนมันเขาโคน
นี้พอเอาขวด
เนาะ
กินกับหมู
จังไดคำหลา เจ้าเอาบ่ทันบ่มันอยู่ไกลโพดบ่ เฮ็ดให้พ่ออีกได้มื้อแลงนี่ ถ้าว่าโตเฮ็ดให้นี่ถ้าน้ำลายเมื่อเฮาสิอูบอีก
ฮักมาอีกวะ
อากาศมันบ่ลงบ่มันบ่ติดเด้
มันโอเคใช่มันบ่ได้มันติดได้
มายืดเบิ่งได้
เอาใส่เรื่อยๆใส่หลายๆโลดแต่ว่าใหม่คือป้ายนี้ ขั้นบอกก็แม่นใต้ค่าแหละ
แม่นแหละ
กระด้างแท้
เป่าน้ำติพบะ
ถ้าว่ามันตายเลยมันตกลงได้ในพานเนาะ
โอเค เอาเทละเก้าเทละเก้าเทละเก้า
เพราะว่าจูดไปแต่ทั้งดุมหันมันพอมันติดเด้อมันติดอยู่ดุม
โอเค เดี๋ยวมันติดแล้วนี่ติดแล้วนี่
เพราะว่า
ได้แหละออกมาได้แม่แก้วนี่
โอ้ น้องมาเฮาก็นอนเผาเลยนี่ มาคำลากับโซเพีย
การ
ฟังเบิ่งมันสิตีเด้อ
เตรียมตัวด้วยการเด้อ
สอดป้ายบ่มีบ่ทางป้ายมัน
สิชอดป้ายยังควนทั้งลุ่มพี่
โอเคบ่
ไปสำรวจเบิ่งซื้อ
จังได
ถ้าเนี่ยขึ้นบ่
เพิ่นสิปั๊มได้นี่
พานเฮียง พานเฮียงต้นไม้บ่ตายบ่แหละแต่เจ้าขึ้นต้นบักตองยังต้นไม้ตาย
เป็นได้ที่จับหลัดจับคอเลยบ่
ควนออกเทิงเลย
โอเคบ่เจ้าขึ้นไปยังจ้ะ
อันนี้แหละ
สเก็ต
ควัน
เอาโก้ย
มาชมวิว
โอ้มนุษย์กินควนบ่
ขึ้นเบิ่งเทิงบ่พานเที่ยง
เอ้ยเฮ้ยมันยังตกลงนี่
พานเที่ยงเพิ่นขึ้นไปเบิ่งอยู่ตอกอยู่เทิงเนาะ
พูดออกอยู่เทิงพูด
เออแม่น
ขึ้นเบิ่งเบิ่ง
กวนสอด
ตลาดเทิงแล้วบาน
เอาผ้าขึ้นไปน้ำที่
แล้วผ่าเทือกขึ้น
โอ้ยบ่แม่น
ตกขึ้นไปยังน่ะ
คิดว่ามันแมนบ่
เอาว่ามันแดนตายโก
ขึ้นแล้วได้บาทนี่ได้โอ้ยบาทนี้ขึ้นเลย เอาเป้าต่อไปให้มันโอ้แห่งลูกบัด
โอ้ย โกนใหม่พอดีชอดป้าย
การได้นี่
โอกาสที่เฮาสิได้นี่ คือ ชวนน้อย โอกาสที่เฮาสิได้นี่ 30-70เพราะว่าอีกอย่างมันเป็น เฮือนของมันนะ
30% แม่นบ่ได้บ่
70% นี่บ่ได้เลย30นี่ได้ขึ้นต้นไม้อะไรพานเฮียงขึ้น จะได้นายพาน ถ้าบ่ไปตาก็ลงมาได้
หาตัวใหม่เนาะ
หาตัวใหม่ได้
มาลงกับพี่นะนะนี่ นะก่อนนะไปโทรมาเลย
มันระบายเลย
ลงมาลงมา
ดูเลย
หาตัวใหม่
ฮอดพุ้นเลยว่ะเฮ้ยเฮียง
ดูน้ำกันทุกคนจักอยู่บ่อยู่แรงก็ได้
มดขบไข่
ผม เอา
จะหมดขัด
โอ้ โกนแต่เงาจนหอดป้าย พานเฮี้ยงขึ้นไปแหละ ควรไพ่หันมันไปตามงาเลย แต่บ่ฮู้ว่า แล่นหันมันสิไปงาใดเฮาก็เลยบ่มีความสามารถที่สิเอามันได้ไปไปไป ลงมาฮอดแล้วบ่
ฟังนะ
อันนั้น
ทำการนี่บ่
แต่แน่เบิ่งดีเดี๋ยวบ่
แนมหาแนมหา
จักมีโกนจักขึ้นป้ายบ่จักเด้อบัดนี้เด้อ
คอยหันว่า ร้อยชวนร้อยกกตีนกนี่อย่าโกนเด้อ ฮึ นะบ้าวเบิ่งเบิ่ง
เอาเบิดนี่ทั้งบักคำลาทั้งบักไล่ทั้งบักการ
แงกกันแล้วคอยว่าอีโชเพีย
โอ้ยพี่อยู่ทั้งพืชมานี่มีโกนนี่ทั้งพืชมานี่
โกนอีกแล้ว
นี่ในพืชมานี่
โอ้ย
เบิ่งก่อนทั้งเทิงย่านว่ามันขึ้นก่อน
มาคำลามักละละไอเต็มอยู่นี่นี่ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จักสิขึ้นเทิงจักสิเข้าโกน
บาทนี่ บ่แม่นดอก นั่นก็เหาะ
เห็นบ่ แน่เมืองเมืองแต่ละงา
โกนเลิกได้
พูนงามชี้ไปทางกกอะนัก
ใช่
พูนหางาตัวน่ะชี้ไปทางกกยัง กกละแอนฮะ
แม่น โอ้พระดำพรีบ่เคยเห็น
โอ้
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว แล่นน้อยแล่นน้อย
น้อยน้อยบ่
โอ้ย
มันไล่ขึ้นเทิงอลีทุกคน
ตำลำผ้าลำผ้า
จำดับไปไป
โตบ่ใหญ่นะ มันบ่คุ้มเนาะ
บ่คุ้มบ่คุ้มไป
ตัวที่สองกับบ่ได้
ตัวที่สามบ่เอา
ไปไป ไป เฮาไปต่อจนกลัวมันสิคำผู้ใดเฮาจังสิ พาทีมงานโค้งกลับ แต่ไรพ่อบ้านนักอยู่บ่
ไม่หนักเลย
โอเค หรือว่าหนักถามว่าหนักกับแบกต่อไป
โอ้ยนี่งามกว่าทุนนี่
แห่เข่าแล้ว
แน่เขาโก้นี่
แล้ว นี่เขาบอนก้นไม่กุดนี่ ช้ำแขนนี่ ก้นดำๆหาได้ในผ่าน
เขากดแล้ว
คอยหันฮะจับบ่ท่าน อบาย
น่ะ
คือนี่แหละกกปลายกุดนี่ นี่ใช้ของแล่นช่วงนี้นี่ มันสิออกอยู่ตามใจผู้ แล้วก็ตามดงนะ เพราะว่าฤดูนี่มันสิหาอาหาร เพื่อไปตุนไว้ อีกพอเท่าไรมันก็สิเขาจำศีล โอ้ อะไรพานเฮียง
โอ้ย ปีนเรื่องขึ้นนี่ต้องยกให้พานมองคะแนน
อายุ
โอ้ยพานไม่จักเป็นโคนแทรกลงลุ่มโอ้
เอา
ขึ้นใส่นี่ผมใส่นี่
ไปเป็นต้นนี่
ออกมาใส่แน่
นี่ตัวนี้ดึงอยู่นี่ เอฟโอ้โหโอ้โหเก่งเลยนี่
นางโซเฟีย
เก่ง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 
ผมซื้อเนาะ
เอาขึ้นไป
ไหวเด้อ
ฮะ
โกนมาหลายแท้อยู่เทิงเดี๋ยวมีโกนได้
บ่นี่มันเข้าบ้อนก้นกุดนี่
บ่
บนงาม
บ้อนก้นคือหมาเห่า เขียดบ่
ไป เอ็ด
บ่มี
โอเค จับให้มันปั้นให้เหนียวเด้อ
กันมาตัวอื่นใดให้มันได้
เอาไพ่ซองเบิ่ง
เออไฟซ่องมึงซ่องมึง คุณห่อเลยได้ทุกคนได้บ่
ง่าดอกได้หาแม่นบ่ได้ผ่าน
ดอก
ฮะ ดอกเบิดพี่ดอกจนฮอดพี่
นกไส้ซับนกไส้ซับ
เอ็ดโอเคบ่เห็นบ่วันนี้เห็นบ่
เงี้ยงเบิ่งเบิ่ง
ยังมึง
เขาหันแหละ
ซ่องมึงเลย
เจ้าสิคือเทิงเจ้าสิลงลุมเนาะ
เออซ่องมาก่อนซ่องมาก่อน เอ็ด
ลงลุมแต่ว่าโกนกุด
มันบักสัตว์ลงลุ่มผู้บ่สะโกนเว้ย
แล่นขึ้นเทิงเลย
ไปได้
ไปได้
ยังมึงโลด
เทิงเด้
เอาเด้อลงมาเด้อเตรียม
เทิงๆก็มีโกนบ่เพราะว่าไม่สุดเพียง
ไปได้
ลุมก็มีโกน
บ่นานเป็นเขาโกนนี่เบื้องนี่แต่ว่านี่กระโปดนี่
หาแล้วบ้อนผ่านใหญ่อันนั้นแหละมันเข่าฮะ
จะซ่องลงมาเลยนะ
ตกเด้อพัน
เห็นบ่ล่ะ
บ่
แน่
นี่
มันขึ้นเทิงเลย
เฝ้าอยู่นี่
อยู่เทิงกับก้อน
นี่
อ่ะ ตอนนี้พานใหญ่คอกำลังเชิมเฮาขึ้นมาแต่บ่ฮู้ว่าสิได้พ้นหรือบ่ได้พ้น เอาเบิ่งขอชองเบิ่งแหน่ เอา ออกมาเบิ่งขอชองเบิ่ง
เอา
เมื่อยบ่คอยมีโคมอยู่ ออกมาโลด โอ้ยเมื่อย ความสูงนี่พูด ทีมงานเฮาก็อยู่ลุ่ม พูด โกนเลิกเลย โอ้
ไป
โห
รถผีลงมาหอนเงา
เบิ่ง บ่เห็นบ่อันน่ะมันแบบว่าโกนชอดทั้งเงาชอดแล้วเผาอูดเลย ฮะ อูดเลยถ้าชอดออก
มันบ่ได้มันมีหอดบอนจูดดิฮะ
บ่มีบ่
หูน้อยหูน้อย
แล่นใหญ่อยู่ได้ในพานเห็นแต่ว่า หางนกปืนนำบ่ทัน โอ้ ไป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  ยอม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 ไม่พันไม่ลังดำแข็งแข็งซ้ำ
จากไล่เนาะ
ฮู้
แล้วคำลาตัวไหนแหละ
ตายตายตาย
ตัวไหนแหละไล่
ฮ้อนทุกคน โอ้บ่ได้ สามโตแล้วที่น้องมาเฮาพอแต่ว่า มันเข้าโกน ชุดความสามารถที่ เฮาเสียนะเบิ่งแล้วคือสิเอาบ่ได้เฮาก็เลยยอมไปไปต่อไป คำละ ฮู้เมื่อยเมื่อยเมื่อย โซพี่เอากับดินเบิ่ง
นึกว่ามันเฮาต้นเก่าแต่ไหน
โมนามันเฮาอยู่หลุม
ก็เพราะว่ามาเห่าอีพ่อบ่แม่น ไล่บ่
ตัวนี้มันมาก่อนหัน
มันเฮาก่อนนะ
เห็นบ่น่ะบ่าว
เฮ้ยนี่แหละทุกคนเลย นี่
ห่วย
ออกมาบ่ได้เพราะหากินแล้วเนาะ
เต็มที่ไรคือมีแต่ขึ้น กกยังอีก
ได้
กี่ลง
ได้
เอา
เอาคืนได้เข้าได้ บ่มีโคน ฉันบ่เข้าโคนบ่มีโคน
แล้วก็มาลุ้นเนาะว่ามันสิเป็นจังได
เอา
โอ้ย
โอ้ขังกกลำแนวนี้บ่น้อยแหละ มันกกลำบ่ ไปแล้วมา
พูด
โคนมีโคน
พูด
กกตัวใดกกดำบ่
ง่ากะลาย
แล้วโลดแล้วโลด
เออ
ใช้โกน
พี่ทางพี่ก็โกนพี่
บ่ได้ดอกไป
นี่โอ้ย
ใช้โกนปูใช้
โอ
งาม้แตกซื่อ
ย ใช้หอยมันขวดในผ่าน
โอ้ยขึ้นโลดขึ้นโลดนี่เห็นแล้วเนี่ยสิเอา
ต้นน้ำคะใช้น้ำขังบ่ แม่นบ่โอ้ยพี่ นี่มันขวด นี่ โอ้ นี่แหละ นี่หันอาจสิเป็นมือนี่นะ
เล่นปีคนมาถือกิน
นี่
ต่อโกนนี่แหละทุกคนเลย
ไปต่อ ขึ้นกะมันก็
นี่มันคำเนี่ยเอาไปก่อน
สิเป็นโกนนั่นแหละเบิ่งท่าทางต้นไม้มันเป็นกระบากเป็นกระปูด
คนเลย
ไปต่อเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็เริ่มค่ำแล้ว เวลาเฮามันก็จันจ่อมอเข้ามา ไป นี่ เห็นไหม ถ้าว่ามีบอลชวนเขาไปชวนพี่ นี่ ว้าวโถไม่มี ไป นี่
เออ
โอ้ย
เนาะ คักอะไรเนาะมันอยู่เนาะ
เฮ้
นั่นนี่
โอ้เป็นสิบเลยทุกคน
โอ้ลอยเนาะบ่อนอยู่นี่ มันเข้ามาเป็นหมู่ทุกคน
เดี๋ยวก่อน
จอดเลยเนาะ ค่อยๆมายังก็ตอนเที่ยงมันนอน
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
พูดออกมาเนาะ
โอ้ยเจ้าแม่น สวัสดเสวยเลยนะเพราะว่า คนบ่คอยมามันนอนพู
ตกเหือดเวอร์ทุกคน
ฮะ ขี้เกียจเฮียน
ไม่ได้เลย
ไปไปไป
เฮามานอนนี่คักเลย
ลง
เอาผัก
ว่าฝนตกฝนลิ้นนี่เฮามาการมาเยื่อนถือว่าเฮามาอยู่
ฮะห้างเผิงดำคุมุมคุมุมเนี่ย เอาเบิ้งยิ่งเบิ้ง <laughs> ไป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  โอ้คือจุดนี้นี่ คนบ่ค่อยมาหอดนะแหละ หมูหันมันสิออกว่าแต่บ่าย หา3 โมงแล้วมันเริ่มออกกินหรือได้ บางที่ ถ้าว่างวนนา ทีมงานเฮาอาจมาหอด เพราะว่าส่วนมากเขตนี้เฮาสิมีแต่มาครัวเพราะว่ามันไกลนะ ไป เอ้ยมีแห้งเด้บัดนี้ เอา
ถึกอยู่ป่ะคิดว่า
พานใหญ่ยิ่งวังยานี่ เฮ้อ อีหยัง อีแดง
อีแดงทุกคนนะ
โอ้ ถูกอยู่บ่แหละ
มันแลน พันเฮียงยิงตัวมันแลนทุกคนนะ
พานใหญ่ยิ่งอีแดงทุกคน โอ้ มันแลนมาชวนหน้าเพิ่นนะเพิ่นห่ำเลยไปเบิ่งย่างมันเบิ่ง
จะถือบ่ถือทุกคนเลย
เมื่อย ฮะ
บ่ตำบ่ โอ้มันแลนหันทุกคนเลย พันเฮียงเฮ็ดนะ อีแดงอีแดงทุกคน
ตามบ่ตามบ่
บ่ตำโอ้ยบ่ชิดแล้วก็บ่ตำ
มาคำลากไอ้ที่
แลนจนเมื่อย พานท้องแลนมาล่มพุบโลดเพิ่นมื่นหินนี่
นี่เดี๋ยวแล้ว
นี่ เฮ้อ
โอ้เจ็บขา
โอ้
เจ็บท้องจนแสบท้องจนหาย
ตายคอยรถว่ามัน ถึกแล้วเห็นบ่คอยชวน
โอ้สึกปังโลดไปเฮ็ดทอดเลย
เฮ้อ ยิ่งใกล้บ่ โอ้ ตาย
โดดบันหนึ่ง4-5 เมตร
โอ้ มันลงกระติ้นพูแหละ
โดนบันหนึ่ง4-5 เมตรทุกคนเลย
คอยแล่นชวดหนามันแล่นมานี่นี่นี่ มันแล่นมาตามนี่แหละแต่
เสียงบุ่มๆก็ได้ยินมันแล่นเหมือนจากม้ามันจะยังเลย
โอ้
เห็นมาห้อยมันนี่เห็นนั่นมันครับ
แล่น
นี่แล้วมันแล่นมานี่นี่
แม่นน่ะ
ขอยญาติมันไปตุ้งอินบ่จัก พานใหญ่ ไปตุ้งอินบ่จัก เออไป
โอ้พันใหญ่นี่ โอ้ยว่าพันใหญ่
โอ้
น้ำห้อยมาด้วยน้ำห้อยมาด้วย
โห
เลี้ยงดูโมเมนต์พันใหญ่
ข่อยคิดว่าอีเวอร์เจ้ายิงฮะ
เป็นไงกี่ อ๋อยังไกลอยู่กี่เนี่ย
ไป นึกว่าม้านะแล่นออกมา
โอ้
แล่นออกมาใส่กระโดดดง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 ห้ามเลย
เจ้ายิงน้ำกล
ยิงน้ำกดมัน
ได้ยินมาเฮาบัดเดียวเท่านั้นนะ
โอ้ยพี่จนมันหอดพี่ข่อยแล่นยังบ่ทัน
แม่น
มาแลนครับ
มันโดดมาเดียวไกลบ่
แต่บ่ทัน
โอ้ย 4-5 เมตร
โอ้ย
โอ้
โดด
เออ
โอ
บานหนึ่ง
จะพอ้แล้วสิ
แล้วซาด
ก็ว่าถือนี่ยังพอว่าได้ดำเนาะบ่ถือเนาะกี่บาทจะว่า
อ่ะ
คันทึกนี่ปุ๊บนี่มาปุ๊บนี่ชันแล้วนี่
พอกันมัน
ไป
ให้ตั้งรักให้ มันโดดเลย
โอ้
เห็นว่าม้ามัน
พานใหญ่ยิ่งอีแดง มันตื่นแล้วก็แล่นมา ลาดหนาเพิ่นนะที่แรกเพิ่นว่ามา และบัดนี้เพิ่นยิ่งไล่ก้นมัน บ่ตีทุกคนเพราะว่า ไรยะมันแบบชนละมุนตกสะเพอก็ว่าได้ ก็เลยบ่ถือน้องม้าเฮาก็แล่นพุ่นแหละ ลงตามลำกระตินเดี๋ยวไปเบิ่ง บางที่ อาจมันอยู่ตุงกระติน ไป ห้วยพานทองเป็นจังได เฮ้
ล้มแล้ว
เจ้าคูบยังวังหัน
นี่แหละคุกอีแดง
<laughs> เออให้เจ้าคูบดูๆจังเลยก็แอวฮักเมียบ่จื้อมืออ่ะ เออ คุบโลดคอยอดหัว
ลงลุมกระติ้นเลย
โอ้ยเด้ง
นี่
มันมาพี่มันฮักมาพี่
นี่ห้อยมันนี่นี่
พี่นี่ห้อยมัน
นี่นี่นี่ นี่แม่นแล้วนี่
นี่
มาการมาแล้ว
นี่
นี่เด้มาเบิ่ง
โอ้มันฮักมาพี่ทุกคนเลย
เฮ้อ
คือห้อยเจกห้อยจากเลย
ห้อยมันปบนี่
ผมใช้ห้องแลนหลัดทางทุกคนเลย
นี่ทุกคนห้อย
โอ้ย
กินนี่นะ
นี่
ไปทั้งที่บ่
หันคอยเบิ้งนี่โตบ่ฮึกนี่
เออต้นน้อยๆนะคนนี้ทำมานี่
เออโตน้อยๆคอยเบิ้งนี่ แมน
โอ้แม่แล้วสิ
ถ้าโตฮึกช่วงมันฉี่ยาวปะนี่
พี่ไปพี่
โอ้
นี่
โอ้มันแลน
นี่แม่นมันนี่นี่ไปนี่
เออ
ลักนี่มัน
นี่
ลงมาไหลแล้วมัน
นี่
โอ้
แสกกลับมาพี่
ไปเลยนี่ โอ้ นี่ นี่แม่นแล้วนี่
เมื่อย ในพานชวนน้ำกับบ่ท่านเพราะว่า อีแดงนี่มันแลนโอ้ยไว้ ไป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 พูดแล้ว หาเอามาบ่ มันเมื่อมา
มันเมื่อแล้วมาเมื่อแล้ว บักคำลาให้ติ๊ก
ไป บัดนี้เฮาสิโลกกลับเพราะว่าตะเว้นก็เริ่มมืดแล้วเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้ว เฮาก็เลยสิพาน้องมากลับ พูดแล้ว มื้อนี้อาหารเฮาก็สมบูรณ์อยู่ ไปครัวเบิดมื้อก็ได้ มักขี้กากตัวหนึ่งก็ยังดีใครกลัวบ่ได้
ขี้กาไข่ตัวใหญ่
โอ้ ไข่อ่ะโอ้โพดว่าไข่เลย ซ้ำมักบก
กินแม่น้ำ
โอ้ เอา ซอยถามหัวใจโตให้อายเหงา โอ้ป้าวะ โอ้ย พูด มีแต่ป้าเนาะ คอยเด้อคอยเด้อ อุ้ย ตอนนี้เฮาก็มาหอดเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเนาะขี้กาบ่วันนี้บ่อยาก
มันออกบ่ได้ดอก
พอดีค่ำเกือบเข้า7
เอ้ย
โมง
เดี๋ยวเนาะแม่นบ่อยู่โลบ่
โอ้ยหลังจากนะเฮาพักผ่อนแล้วก็
อันนี้ ขี้กาเฮา
สิแต่งอยู่ครัวกิน
นะ
เอามา
ขี้กา
เอาพักผ่อนก่อนทุกคน เฮ็ดจังได๋นี่ แกง เอาบ่ทีแหละของกะใหญ่อยู่แต่เฮาคนก็หลาย แกงเอาสดน้ำเมื่อยแนวนี้
โมเมนต์เฮาเมื่อย เมื่อยแล้วสดน้ำมันร้อนคือจังมีแห้งเลยในผัด
แม่น ห้วยแนวมันแล้วอ่ะ
นี้มันจะพอกันกิน
โอ
พักตู้มันยังจะเช้าออกไปเหลามาลูก
้ พูน
พักขอพักปังแบบนี้
นี่
นี่ผักปังมาใส่ให้คักอ่ะ
ไข่มันนี่กับ2 4 6 8 10และตัวนี้นี่ก็แม่นไข่มันบ่จักนี่น้อยๆนี่นี่
มันจอท่อน
โอ้มันจอท่อนถาว่าจักหนึงก็แม่น
ใคร
พ่อที่หาทื่อ
ไข่ห่วงเนาะ
มันบ่ห่วงแล้วกันเบิดชุดนี้มันอีกชุดหนึ่งอีกได้
บ่
มาอะไรบ่ทัน
โอ้เอา
คักกะดี
นี่อาหารเฮามื้อนี้ อาหารดี
มื้อนี้พิเศษพิเศษมื้อนี้
เนาะ
นั่นไหน
ก็สิว่าพิเศษอันเฮากินแต่แมงหางแหลมหั่นแหละเนาะ
เออ
มื้อนี้หัวก็ได้กินสัตว์มีเลือดนะ
หัวหน้าทีมกลุ่มมันเลยนะ ตัวยอมรับว่าบ้าเขาบ่ได้ซอยอย่างเจ้าเลยได้
ใช่บ่ตัวนี้ใช่บ่
ใช่
ใช่คักไอ้เหี้ยตั้งเนี่ย
เอาแล้ว
ว่าเอามากกับเป็นปวกออกเลย
คักเลยฮะถามเจวฮะ
ปลาไข่มันแตกแล้วพอหน้าไข่มันนะ
แล้ว
เอาแตกในคนใส่แห่งสดมัน
ตัว
มีสุขทั้งปวง
เขตแค้นแดนใดหาใครเทียบทัน
ก็แล้วก็เข้านะ
น้ำของน้ำสัน ประสานกอดใจเมืองหลวงยาบุรีที่นี้เคยฟันในสวง
ห้อยหมู
กินข้าวกินข้าววันนี้
เวียงจันทน์เชียงขวางจากลาแสนหวังคืนนั้น
ยินตีเออบ่ลอง
สุกแล้วบาดนี้เอา
โอ้แล่นตาตู
บ่ลองกับเรา
อ้าว
แล่นหน่อยตาตู
เอาโหลดโอ้โหลดมา
มื้อนี้อาหารดีโอ้อาหารดีอาหารงาม
ไปกินดีเนาะมื้อเฮาเนาะบ่ได้กินกันบักลังแรมเลยโมเมนต์อะไรยังก็เพิ่นนะน้อยนะ
มาบาดนี้กินข้าวแรงน้ำกัน มื้อชุดท้ายจังได้กินอาหารดี ผ่านมากะ เฮาบ่ค่อยได้กินอาหารดีกะคือว่าโอแหละบ่ค่อยมีเวลาได้ไปครัวมื้อนี้ก็เลยได้ไปครัวก็ได้อยู่ ฮะ
หาบีมันน่ะ
ออมแล่นออมแล่น
มันบ่แตกมันก็แตกคือกินคมล่ะ
สิได้
จังได้บ้านท้องแซ่บบ่ ว้ายหลังจากนั่นน่ะ
เอาให้มันกินจับ
บ้านมองเลย
บ้านมองรถจะลาดเห็นไก่มาเรื่องครับแล้วก็จับก้อนโลด
ไอ้สิตลาดตรง
คือว่าแหละพานมองญาติ
สดน้ำมันสิซื่อ
ญาติน้ำปากมาได้เด้
มากันเห็นบีทำเห็นเอียงเนาะ ใส่แจวบี้อีก
ไประดับหนึ่งโลด
เอาไม่หรอบ่
จำเข้ามาแล้ว
มาเลยนะ
เอากินข้าวกินน้ำแล้วนายพานกะสิขอปิดวิดีโอได้เพียงเท่านี้ทุกคน ขอบใจที่เขาหับเบิงหับชมแต่ต้นจนจบคลิปที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นายพานเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไป ขอบใจทุกคนพอกันในวิดีโอหน้านะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ